ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ WNBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 2 สิงหาคม 2023 วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอลหญิงของประเทศอเมริกาครับเป็นการพบกันระหว่าง Connecticut Sun วันนี้เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของ Minnesota Lynx ครับ โดยเจ้าบ้านซันครับตอนนี้อยู่ในอันดับ 2 ของ Eastern Conference ลงเล่นทั้งหมด 25 เกมชนะ 18 แล้วก็แพ้แค่ 7 เกมเท่านั้นครับ อัตราการชนะหรือ win rate อยู่ที่ 72%ครับ วันนี้จะได้ดวลกับ Minnesota Lynx ครับ ทีมอันดับ 3 ของ Western Conference ครับ ลงเล่นทั้งหมด 26 เกม ชนะ 13 แล้วก็แพ้ไป 13 เกม win rate หรืออัตราการชนะอยู่ที่ 50%พอดีเป๊ะครับสำหรับมินนิโซตาครับ เอาละฮะไปดูตัวจริงที่เป็นไปได้ฝั่งเจ้าบ้าน Connecticut Sun ครับ ก็จะมีการ์ด2คนประกอบไปด้วยทิฟฟานี่เฮสครับและนาทิชาเฮดี้แมนครับ ส่วนฟอร์ส2คนวันนี้ครับเป็นเอลิซาโทมัสครับกับมหาเทพแม่ทัพของทีมอย่างเดวอนนาบอนเนอร์ และเซนเตอร์คุมวงในครับวันนี้ใช้เบียนาโจนส์เหมือนเดิมครับคอย rebound ใต้แป้นแล้วก็ยิงระยะใกล้ครับ นี่ก็เป็น5ผู้เล่นที่ดีสุดของซันในฤดูกาลนี้ก็ว่าได้ครับ ไปดูผู้เล่นของทีมเยือนกันบ้างมินเนโซตาลินส์ครับนำโดยมหาเทพนาฟิซ่าคอยเลอร์ในตำแหน่งฟอร์เวิร์ดครับแล้วก็วันนี้ใช้การ์ด3คนเหมือนเดิมครับเป็นเดมอนมิลเลอร์ครับแล้วก็อีกหนึ่งคนที่โดดเด่นครับเคลล่าแม็กไบรท์นะฮะแล้วก็ลินซี่อาเลนครับ ส่วนเซนเตอร์ขั้วฟอร์เวิร์ดครับคุมวงในเป็นทางด้านสาวสวยโดก้าจูแฮชครับจะคอย rebound ใต้แป้นดวลกับ Connecticut Sun ในวันนี้ครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมการแข่งขันในเกมนี้ครับไปดูแม่ทัพของทั้ง2ทีมนะฮะจับดวลกันในแง่ของ stat ครับ ดิวนาบอนเนอร์ครับของ Connecticut Sun ฤดูกาลนี้ 19.2 แต้มต่อเกมครับ rebound 5.4 ครั้ง เปอร์เซ็นต์ field goal สูงถึง 43%ครับแล้วก็มีแอสซิสต์อีก 2.2 ครั้งต่อเกมครับ วันนี้จะได้ดวลกับแม่ทัพของมินเนโซตาลินส์อย่างนาฟิซ่าคอยเลอร์ในตำแหน่งฟอร์เวิร์ดครับฤดูกาลนี้ทำแต้มสูงถึง 21.8 แต้มต่อเกมครับเหนือกว่าดิวนาบอนเนอร์ด้วยนะฮะแล้วก็มีการ rebound ที่มากจริงๆครับถึง 7.9 ครั้งครับแอสซิสต์อีก 2.2 เปอร์เซ็นต์ field goal สูงถึง 48%ครับเรียกได้ว่านาฟิซ่าคอยเลอร์ครับฤดูกาลนี้มีประโยชน์กับทีมมินนิโซตาลินส์อย่างมากครับแล้วก็ถือว่าเป็นแม่ทัพอย่างแท้จริงครับซึ่งคู่นี้ครับถือว่าเป็นมวยถูกคู่อีกแล้วนะครับเพิ่งดวลกันวันที่ 31 กรกฎาคมครับเป็นทางด้านมินนิโซตาลินส์ครับบุกมาชนะได้ 87-83 แบบหักปากกาเซียนครับเกมนี้ Connecticut Sun คงกลับมาแก้ตัวอย่างแน่นอนครับแต่อย่างไรก็ตามครับความแข็งแกร่งของมินนิโซตาลินส์ในช่วงนี้ถือว่าไม่ธรรมดาครับวันนี้ขอชอบมวยรองมากกว่าครับถ้ามินนิโซตาแพ้ครับคงแพ้ไม่เกิน 12 แต้มครับขอยืนฝั่งมินนิโซตาลินส์ครับ ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ